แล้วล่ะ
โอเคโซคิวยาเกะ
เออนะ
มาครับนะวันนี้ก็จะมา
จริงด้วยสินะแล้วชินโนสุเกะ
สร้างบ้านต่อเลยนะครับ เดี๋ยวแบบ
ทำไมไม่ลุก
เขาบอกว่าถูกฮิมาขโมยจูบและชาตินี้คงไม่ได้แต่งงานแล้ว
มา
โอ้สติดีแล้ว
โอเค ต่อเลยนะครับ ก็หลังจากที่ต้องทุบหลังคาครั้งใหญ่นะเนื่องจากใช้สแลบแล้ววางไม่ได้ ฉะนั้นเราก็ต้องออกแบบบ้านตรงนี้ใหม่ ชั้น2ใหม่นะฮะ ชั้น1ก็ไม่มีปัญหาอะไร ก็ใช้ไม้เบิร์ด ไม้เบิร์ด ไม้เบิร์ด โอเค ใช้ไม้เบิร์ด ในการทำ เดี๋ยว เรื่องห้องเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาประตูไว้แถวนี้นะฮะ
ตังที่ค่าหวยหรือว่าเอาซื้อข้าวแล้วนะเนี่ย
โอเค
ซื้อหวยซื้อ50 บาท
โอเค
ผักบุ้งแดง
ก็ทำตามนี้เลยนะครับ
ผักบุ้งนาน่ะเหรอ มี
โอเค เราได้พื้นที่ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้น่าจะเดี๋ยวทำทางเข้าแป๊บหนึ่ง
นานะ
ตูเหล็กดีกว่า ตูไม้เนอะ
มึงซื้อมาขายทองมาโลงแหละ
โอเคตูไม้ โอเค ตอนนี้เป็นทางเข้าห้องนอน
ไม่หมด
แล้วก็จะมาทำ
เยอะ ได้ ขีดละ50 บาทจะซื้อมาขีดเดียว
ชั้น 2 โอเค ต้องทำอย่างละ4นะ เพราะหลังคาหลังหนึ่งเนี่ย มันใหญ่ใช่ไหมบ้านเนี่ย บ้านหลังมันใหญ่มาก เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้สูง5ชั้นนั้น ให้สูงความสูงเป็น5เมตร เอ้ย ไม่ใช่5 5เมตร นะ ให้มันสูง5เมตรนะ ต้องให้สูง5เมตรนะ จะวางได้ โอเค บ้านเราเนี่ย ไม่ได้เน้น คือบ้านเราอะ แบบนี้เป็นบ้านตัวอย่าง ฉะนั้น ถ้าน้องๆอยากออกแบบแบบไหนก็ น้องๆหรือพี่ๆนะฮะ บอกแบบแบบไหนก็ อยากให้ออกแบบแบบไหนก็บอกมาได้นะฮะ โอเค เราก็อย่างละ2บล็อกเลยนะฮะ 4 5 โอเค โอเค ก็พี่ๆหรือน้องๆนะ อยากให้สร้างบ้านแบบไหนก็เดี๋ยวจัดให้นะฮะ ตามคำขอ ไม่รู้ว่าคลิปจะลงทันหรือเปล่านะ จะลงหรือเปล่า ไอคลิป part แรกอะนั่นแหละ อันนี้ part 2เอ้ย part 3มือ โอเค โอเค เดี๋ยวจะตัดตรงต่อตรงนี้ไปนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปก็วางหลังคาตรงนี้นะฮะ เราไม่ต้องสนใจว่ากลางวันกลางคืน โอเค เราต้องวางสลับตรงนี้นะฮะ โอเค วางเหมือนชั้นล่างนะ ตอนที่วางสลับนะ part แรกนะฮะ
ไปราชภัฏก่อนไปแป๊บเดียว
โอเค here goes มันเป็นเพนนี่หว่าโอเค ก็อยากไปชวนเพื่อนนะ ชื่อกันนะฮะ มาอัดด้วยนะฮะ แต่ต่อไปเห็นบ้านเขาปิดก็นึกว่าไม่ตื่น เดี๋ยวตอนประมาณบ่ายๆน่าไปชวนเขานะฮะ น่าไปชวนเขาจริงๆ ตอนบ่ายๆ ตอนบ่ายๆไปชวนเขาบังเอิญแล้วว่าน่าจะปักทอดก่อนดีกว่า ไม่งั้นมอนได้เกิดแน่ให้ทาย โอเค ชั้นแรกค่ะไปชั้นสองไอ้ยเขาก่อสร้างกัน มาทำไม ไป โอเค แล้วแปะทอดไว้ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นโกซาโตะเป็นแรมอะ โกโซแรมนะฮะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นอันนั้น รู้สึกว่าสลามเยอะแบบผิดปกติ ช่วงนี้ก็เจอสลามบ่อยแล้วเกินนะเซิร์ฟนี้ โอ้ยเขาบอกว่าอย่าโยนการก่อสร้างไอ้แน่แน่เฮ้ยจะมือจะมือจะมือโอ้โห โอเค เดี๋ยวจะทำพื้นที่ล้อมสลามนะ ไม่ให้มันออกมานั่นเองนะฮะ โอเค โอเค แปะทอตรงนี้นิดนึง โอ้โหเหนื่อยตรงนี้มันไม่ได้ปักท็อตนะเนี่ย โอ้โห มันเหมือนแบบลงมอดแชดโดว์ เหมือนลงมอดแสงอะ สุดยอด คือแปะไฟไม่กี่ดวงเหมือนลงมอดแชดโดว์อะ ตรงเนี้ย สวย โอเค หลังจากที่เราปูหลังคาตรงนี้เสร็จนะ หลังจากนั้นเราก็ทุบหลังคาตรงนี้ออกนะฮะ เอ้ย ทุบไม้ตรงนี้ออกให้เรียบร้อยนะ แล้วก็ใช้ขวานดีกว่า โอ้ ขวานเหล็กนั่นแหละ คือชอบอะไรให้มันเป็นเหล็กๆนะ โอเค
อะไร
ตืดตืดตืด โอเค โอเค หลังจากได้แบบนี้แล้วก็ เอากระจกแบนหรือกระจกบล็อกก็ได้นะครับ ถ้าสมมุติว่าใครอยากได้แบบนี้นะ ใครอยากได้กระจกเดียวอย่างนี้ โอ้ ก็ใช้ก็แนะนำว่าให้ใช้กระจกบล็อก กระจกแบนเหมือนกันนะฮะ ฉะนั้น ถ้าใครอยากได้แบบนี้ก็ อันนี้เดี๋ยวผม ทำให้ดูแล้วกันสำหรับคนที่อยากได้แบบนี้ ก็ให้แบบสร้างบ้านอะไรก็ได้อะ คือเดี๋ยวผมจะขอบอกอย่างหนึ่ง คือให้พี่ๆหรือน้องๆเนี่ยหารูปอะไรก็ได้นะ เอารูปบ้านที่มันเป็นแบบรูปบ้านอะไรก็ได้ที่มันแบบมีใต้ถุนนะ ที่มันมีใต้ถุนแบบนี้นะฮะ ก็เอาส่งภาพมานะฮะ ใต้ลิงก์ตามคอมเมนต์ นะฮะ ตรงลิงก์ที่ให้คอมเมนต์นะอะไรตรงนั้นแหละ ส่งรูปมานะฮะ เดี๋ยว จะจัดให้นะ จะสร้างตามแบบเลยนะ โอเค แล้วเราก็จะหลังจากที่เราสร้างข้างในเสร็จเราก็จะได้ภาพแบบนี้นะฮะ คือว่าตรงนี้มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โอเค น่ะ มันจะ เสียวอ่ะ เสียวตอนไอแลนด์นะ ไปเล่นสร้างเกาะใช้สูตรกัน ตอนนั้นมีสูตรไง 1.5 ไม่ได้ปักไฟบนนี้นั่นแหละ มอนเกิดเต็มเลยครับท่านผู้ชม นอนไม่ได้ เราว่าทำไมมันนอนไม่ได้ มอน เราก็ว่าทำไมมอนมันลงมาที่เกาะเยอะจัง ไม่ได้ อยู่บนหลังคากันบานเลยฮะ โอเค ก็พยายามอย่าให้มืดมากนะฮะ ตรงอื่นนะฮะ โอเค บ้านเนี่ยก็เป็นแสงนะ โอเค เราก็จะใช้บล็อกไม้นะ นี่เราจะใช้บล็อกไม้นะ ในการทำห้องนอนนั่นเองนะ โอเค โอ้ นะ monster ไม่รู้ว่าจำสูตรไม่ได้นะ เคยไปดูพี่แท็กเกอร์มาบอกว่า monster 16เท่าไหร่ไม่รู้นะ ว่า monster จะเกิดนะ monster จะเกิดประมาณ16แล้วนะ ไม่ใช่ป่าวะ อ๋อ ถ้าเราอยู่ประมาณนี้นะ monster เนี่ยมันจะเคลื่อนไหวใช่ป่ะ แต่ถ้าเราอยู่ประมาณตรงบ้านเนี่ย monster ยังพอเคลื่อนไหวอยู่ใช่ป่ะ แต่เนี่ยดูแมงมุมตรงนั้นนะ เนี่ยตัวนู้นแมงมุมตรงนู้นน่ะ ไอตัวนู้นน่ะ มันไม่ค่อยเคลื่อน คือตัวไหนต้องหาสัตว์ตัวไหนก็ได้ที่มันไม่ค่อยเคลื่อนไหวดักแมงมุมอ่ะ น่ะสัตว์แมงยิงเช่นแมงมุมตรงนั้นนะมันไม่ค่อยเคลื่อนไหวเพราะฉะนั้น เวลาที่มอนไม่ค่อยเคลื่อนไหวแปลว่าเราอยู่ห่างจากมันพอนะฮะอะไรอย่างเงี้ยถึงจะเกิด เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงพี่แท็กด้วยนะสำหรับคนที่ไม่เคยดูพี่แท็กเกอร์นะมาดูผมอย่างเดียวแล้วก็ อันนี้เป็น channel แรกๆ ช่วงแรกๆ ก็อัพคลิปน้อยหน่อย มีแค่3คือที่ลงไป3คลิปแต่คลิปมันยังไม่ออก โอเค เดี๋ยวจะเอาบ้านตรงให้มันพื้นที่มันเท่าๆกัน
พอยังล่ะ
โอเค เราจะว้าย โอเค เอาห้องนอนกว้างๆเลยนะฮะ เอาห้องนอนกว้างๆ แล้วเราก็จะต่อเสาตรงนี้แล้ววางทรายไหม เรื่องทรายเดี๋ยวไว้พิจารณา อยู่ปากก่อน ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน โอเค เอาอีก2บล็อกนะฮะ เอาอีก2แถวนะ อันนี้หนึ่งอะไรเลยแถวเดียวนะ โอเค แถวสุดท้ายนะ โอเค พอละ โอเค เราก็จะมาปูตรงนี้นะ โอ้โห ยามกลางคืนนี้ยังสวยแสนสวยงาม โอเค เราจะมาปูตรงนี้นะ คือพยายามจะให้มันเป็นบ้านที่มันน่าจะใต้ถุนนะ คือหาพี่ๆหรือน้องๆเนี่ย ที่ คือโรงเรียนผมพี่ม.6 ก็เพิ่งจบนะฮะ ถ้าพี่ม.6 ที่โรงเรียนผมหรือใครก็ได้ดูอยู่นะฮะ ก็ตามที่ผมบอกไปต้นคลิปนะว่า ให้หาบ้านที่มันมีใต้ถุนนะ แล้วก็มาให้ผมสร้างโดยใช้วัสดุอะไรก็ได้ บอกวัสดุผมมา เดี๋ยวจะสร้างบ้านตามคำขอเลย คือวัสดุบ้านอะไรก็ได้นะฮะ บ้านอะไรก็ได้มันมีใต้ถุนนะ บ้านอะไรก็ได้บ้านที่ทำจากอะไรก็ได้อิฐปูนอะไรเงี้ย คือไม้คะมันไม่มีปูนไงมันมีแต่อิฐเดี๋ยวก็จะใช้อิฐสร้างแทนนะมาดูน่าเกลียดน่าเกลียดนะ มาดูน่าเกลียดน่าเกลียดแต่ก็เป็นความผิดของพี่เขาก็อย่าไปว่าเขาเลยนะฮะ นึกว่าเช้าแล้วเนี่ยโอเค ไม่อยากพูดพร่ำทำเพลง อุ้ยเลยเวลาแล้วทั้งไงก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ